มาดูการเร่งวางกรอบในการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการพูดคุยสันติภาพนะคะ รองนายกสมศักดิ์ค่ะได้หารือตัวแทนคณะพูดคุยสันติสุขมาเลเซียวางกรอบแนวทางในการเร่งแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเร็ว ด้านการรักษาการเลขาธิการสมช.ยืนยันสานต่อการพูดคุยสันติสุขใช้แผนสันติสุขแบบองค์รวมค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับพลเอกตันสรี ซุปกิฟลีไซนัทอาบิดีนผู้อำนวยการความสะดวกในกระบวนการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางในการแก้ปัญหาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่าจะมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีส่วนการหารือกับพลเอกตันสรีในครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้าใจระหว่างส่วนราชการของไทยและมาเลเซียเพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างลงตัวเหมือนเป็นการสร้างระเบียบเพื่อให้มีการทำงานได้ง่ายขึ้นรวมถึงกำหนดกฎเกณฑ์ในการพูดคุยเป็นการเตรียมพร้อมในการทำงานเพื่อให้ไทยกับมาเลเซียจับมือพัฒนาเศรษฐกิจแข่งกับประเทศอื่นๆได้
เมื่อถามถึงกรณีภาคประชาสังคมยื่นหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติว่าถูกภาครัฐใช้การดำเนินคดีเป็นการปิดปากกว่า 40 คดีจะสวนทางกับการพูดคุยสันติสุขหรือไม่นะครับรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหากยกเลิกพรกฉุกเฉินในบางอำเภอแล้วใช้กฎหมายความมั่นคงแทนก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ภาคใต้ในง่ายขึ้นขณะนี้พยายามยกเลิกพรกฉุกเฉินในบางอำเภอนะครับยืนยันทั้งสองประเทศต้องทำหลักการให้ชัดเจนและดำเนินไปตามแนวทางที่วางร่วมกันเพื่อป้องไปสู่เป้าหมายนะครับขณะที่นายฉัตรชัยบางชวดรักษาการเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันจะสานต่อการพูดคุยสันติสุขในแนวทางเดิมโดยใช้แผนสันติสุขแบบองค์รวมคาดว่าจะมีการพิจารณาร่างดังกล่าวในเดือนมิถุนายนนี้โดยตัวแทนผู้อำนวยความสะดวกของไทยจะไปพูดคุยกับฝั่งมาเลเซียอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการพูดคุยเจรจาภายในเดือนขอไปครับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
ซึ่งไทยมีเป้าหมายรองรับแผนฉบับดังกล่าวนะคะในเดือนเมษายนจะทำให้การขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้มากขึ้นโดยเรื่องที่ในเรื่องของการลดความรุนแรงนะคะการเผชิญหน้าการเปิดเวทีสาธารณะรวมถึงการแสวงหาทางออกทางการเมืองและคาดว่าจะมีข้อตกลงสันติสุขภายในเดือนธันวาคมนี้หรือในช่วงต้นปีหน้ายืนยันว่าจะดำเนินการตามแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อสร้างสันติสุขแบบองค์รวมหรือ JCPP นะคะที่ทำกับ BRN เดิมซึ่ง BRN นั้นเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนได้ส่วนเสียและเป็นคนในพื้นที่มีส่วนสำคัญจำเป็นต้องเปิดเวทีสาธารณะเพื่อรับฟังปัญหาสุดท้ายต้องเป็นเรื่องของคนไทยด้วยกันที่ต้องหาข้อสรุปร่วมกันเพื่อขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวต่อไปค่ะ